10. สังคุปัฏฐากเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสังคุปัฏฐากเถระ พระสังคุปัฏฐากเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 45 ในสมัยพระผู้มีพระภาคนามว่าเวสสภู ข้าพเจ้าเป็นคนมีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้อุปถากพระสงฆ์ผู้ประเสริฐสุด 46 ในกัปที่ 31 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลยนี้เป็นผลจากการอุปถาก 47 ในกัปที่ 7 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7 ชาติพระนามว่าสโมตัถกะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7 ประการ มีพลานุภาพมาก 48 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสังคุปัฏฐกเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สังคุปัฏฐากเถราประธานที่ 10 จบ กุมุทวรรคที่ 18 จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. กุมุทธมาริยะเถราประธาน 2. นิเสนิทายกะเถราประธาน 3. รติปุพิยะเถราประธาน 4. อุทปานะทยกะเถราประธาน 5. สีหาสนะทายกะเถราประธาน 6. มัคคทติกะเถราประธาน 7. เอกทีปิยะเถราประธาน 8. มณิปูชกะเถราประธาน 9. ติกิจกะเถราประธาน 10. สังมุปัฏฐากะเถราประธาน มีคาถา 49 คาถาชนี้แล